น้องเจเจ
สวัสดีครับ
น้องชาแนลแล้วก็ น้องนิ้งของเราขอเสียงปรบมือจังหวะเขาจะเดินมาถึงวัดนี้เลยค่ะคุณขา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
โอ้โห โรงนี้คุ้มมาก
วันนี้ โรงนี้คุ้มมาก เพราะว่าวันนี้มีสาวตอนเด็กมาด้วยผมมาเซอร์ไพรส์
น่ารักมาก
ขอเสียงปรบมือให้น้องชาแนลหน่อยได้ไหมครับ
เป็นสาวตอนเด็ก เป็นสาวตอนเด็กมาทั้งสองเวอร์ชันเลยสนุกในการเล่นบทนี้ด้วย
ใช่ค่ะที่ได้ใช้ movement แล้วก็ physical เยอะ เพราะว่าปกติ acting ธรรมดามันก็แบบใช้ feeling เนาะ แต่ว่าอันนี้พอมันเป็นเรื่องของ movement แบบ physical เรารู้สึกว่ามันใหม่มาก แล้วเราได้ทดลองอะไรหลายอย่างที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแบบที่ทุกคนเห็นแบบจะชอบไหมอะไรเงี้ย มีทั้งความตื่นเต้นความกังวลคือทุกอย่างผสมปนเปกันหมดอะไรเงี้ย แต่แบบเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าดีคืออะไรหรือไม่ดีคืออะไร เราทำได้แค่แบบทำมันออกมา แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะในสิ่งนั้น อันนั้นคือสิ่งที่หนิงชอบที่สุด
ขอเสียงปรบมือให้นิ้งด้วยค่ะ น่ารักมาก ขออีกหนึ่งคำถามแล้วกัน
ถูกใจใครบ้างก็หวังว่ามันจะถูกใจนะคะ แล้วก็ ถ้าชอบก็ฝากบอกต่อกันด้วยนะคะ คือยังไงก็อยากให้ทุกคนได้ลองเข้ามาชมมันในโรงภาพยนตร์สักครั้งหนึ่งอยู่ดี แม้ว่าจะชอบหรือไม่ชอบยังไงก็แล้วแต่จะเกิดอารมณ์ขึ้น feeling ขึ้นยังไงก็แล้วแต่ก็ appreciate มากที่ทุกคน มาดูมันในโรงภาพยนตร์จริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่อุดหนุนกันค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ